อืมมาฮอดแล้วบ่มามามาพอหนุ่มรูปงามมาเข้ามาเข้ามาเชิญครับเชิญครับเชิญนั่งครับเชิญเชิญครับเป็นจังไดแน่นอน้องไปอยู่ลอนดอนบ่แม่นลืมแมนเชสเตอร์แล้วบ่น้อหึ
เออที่แรกน้องมันก็ว่าสิบ่กลับมาแล้วเด้ครับแต่ว่าเพราะว่าเปลี่ยนเป็นโค้ชแต๊กแจกแต้มอ่ะเออก็เลยว่าสิกลับมาเล่นให้อะนะครับอีหยังก่อนนะครับโค้ชแต๊กแจกแต้มที่น้องมันก็งงๆอยู่ว่ามันแปลว่าหยังแจกแต้มแจกแต้มนะครับ
ฮึ ห่วยไอ้ก็สิมาแจกแต้มผมกลับลอนดอนท่านเออใจเย็นก่อนน้องมันเป็นชื่อซ่องเพิ่นซื่อๆดอกอืม
ท่านมัน เฮิงบ่เป็นตาได้แซมนะครับอืม
มันเป็นแค่ชื่อช่องนะไอ้น้องพอดีว่าตอนนั้นมันคิดอะไรไม่ออกนะอืมเข้าเรื่องเลยเนาะสัญญาตัวเหลือแค่สิบเอ็ดเดือนเฮาว่าสิขอต่อให้จักสามปี
เขาเรื่องเลยก็ได้ครับจริงๆผมก็บ่อยากให้น้องผมย้ายกลับมาแมนยูดอกครับเพราะว่าผมติดผู้สาวอยู่พุ่น <laughs> ผมขี้คร้านลำไรนะครับ
หืมหยังน้อยไอ้บัดนี้
<laughs> คิดฮอดเขามันก็สิลำบากอีกนะครับโค้ชครับผม
เอานะเขาเห็นฟอร์มการเล่นของจ่าเจดอนเออเจดีเออแมนเออเจดีซันโชแล้ว ซันโชแล้วอืมเขาต้องการน้องมันมาซอยงานอีหลีฤดูกาลนี้เว้าซื่อๆซะเนาะอืม
ก็สมมติขอค่าฉีกสัญญาไว้นะครับแปดสิบแปดล้านห้าแสนปอนด์ครับบัดถ้ามีทีมจากลอนดอนมาฉีกสัญญาผมก็จะได้กลับไปหารักแท้ของผมอีก
อื มจะเป็นมึงคิดฮอดเขาแห้งเนาะไอ้เนาะ
อ่าเร็วๆนะครับใกล้ฮอดเวลาโทรหาเขาแล้วครับผม
เฮ้ยกูเจอพ่อหนุ่มนักลักอีกแล้วอืมเออเอาสิ บ่มีค่าฉีกสัญญาผู้ใดสิซื้อสั้นโซ่ต้องมาคุยกับเฮาก่อน
ครับค่าเอาจักสักก็ได้ราคาเหนื่อยเท่าไหร่ครับโค้ชครับผม
หนึ่งแสนปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ
โอ้ โอเคครับจังสี่ผมลืมเขาไปก็ได้ครับผม
เพื่อให้น้องไส้ผมได้ค่าเหนื่อยสูงๆผมยินดี ลบล้างความรักทุกอย่างในใจผมไปครับหาผู้สาวแม่นเด้อบักพ่อหนุ่มนักรักนี่ครับผมผมว่าแค่เจ้ากลับมาแมนเชสเตอร์นี่เขาก็มีผู้ใหม่แล้วมั้ง
มันแม่นอีหลีบ่น้องสวัสดีครับป๋าครับอืมเชิญครับเชิญนั่งครับป๋าผมว่าสิขอซื้อกองกลางของป๋าแน่นะครับผมเป็นไปได้บ่ครับ
อย่าบอกนะว่าไอ้ชูแมนนี่ที่กูซื้อมาจากเรอัลมาดริด
จะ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 ถูกต้องนะครับป๋าครับผมขอได้บ่ครับตัวนี้ครับผม
ผมจอบน้องมันมาโดนแล้วป๋าเอาไปก่อนครับ
ก็ลองเสนอราคามาก่อนคันถูกใจก็สิปล่อยให้ละนะลองมึงกันนะ
เออผมขอเสนอป๋าที่แปดสิบห้าล้านปอนด์เป็นราคาที่มหาศาลเหลือเกินครับป๋าครับอย่าปฏิเสธผมเลยครับผม เอาสิเอาสิ
เอาอากานาโชบวกหกสิบสี่ล้าน
เสียใจครับน้องเดฟผมบ่ได้มีไว้ขายครับ
มาเฮ้ยหน้ากูชาเลย เฮ้ย
บ่ได้อยู่ในดิวครับ
ตบหน้ากูยังจังเลยมึงที่แรกกูคือได้เปรียบบัดที่หลังกูคือส่งเสียฟอร์มครับแต่ว่า
ขอโทษหลายๆครับป๋าอย่าเอ่ยชื่อน้องเดฟใส่ผม